เราจะ process หมดไหมห้าร้อยอ่ะว่าถามตอนนี้ดีกว่า
นี่ไง
นั่นน่ะสิ
โอ้ไอชิบหาย
อืม โอ้ถึงถ้าพูดตอนนี้แหละ
โยตีเย่
I have you.
อุ้ม
อะไรฮะทำไมอ่ะทำไมต้องอุ้มอุ้มอ่ะอ้าวแต่ยังไม่ได้ครบเลยไม่ใช่หรอทำไมกลับแล้วอ่ะ
ใครพลาดวะใครพลาดต่อยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอาติหรือเปล่า
ไม่ใช่กูนะ
ไม่รู้ว่าตีมั้ง
ไม่ได้เราจะขาดอีกคนนึงอ่ะตำรวจจะมาเหรอ
มันน่าจะมา
กำลังมาแล้วแล้วแม่ไปไหนวะเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลอีสัตว์อยู่ไหน
ต เร็วตำรวจจะมาแล้ว
อยู่ตรงไหนอะ
เดินมาตรงริมถนนก่อน
เออเออ
ซอกๆที่จอดรถอะมันหาเราไม่เจอ
ใครหาเราไม่เจอใครตีไปแล้วตีขับร้อยโลไปแล้ว
สี สี สีสมอน
อ๋อตีนั่นไงนั่นไงใครวิ่งอยู่อ่ะนี่ไงนี่ไงลงไปอุ้มมา
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยแม่แม่อุ้มสองคนนี้เร็ว
อุ้มกูอุ้มกูแล้วแล้ว
เร็ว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 
ไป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 
และเข็มขัดด้วย
ใครพลาดวะ
ไม่ใช่กูแน่นอน
อาติแน่นอนอาติแน่นอน
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไอตีแน่นอนไอสัตว์
ไปก่อนเพื่อนเลย ไปก่อนเพื่อนเลย
กูไม่อยากเบิกรถกูออกมามันช้า <laughs> เราจะทำไงต่อ
ขับไปเมืองรอเลยว่ะ
ตีว่าไงอ่ะ
ตีส่งมาบอกว่าให้ไปเงียบๆไปยังไงวะเงียบๆต้องย่องไปอ่ะเดี๋ยวปล้นรถ เอ็น พี ซี ไปชิบหายโอ้โหตีโทรมาแล้ว
ก็ไปแบบเงียบๆไงช้าๆเงียบพอปะ
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ไปหามอไซค์กระดาษในทรายดีกว่า
มึงจะทิ้งน้องไว้อย่างงี้เหรอ
ฮะ
มึงจะทิ้งน้องไว้อย่างงี้น้องต้องใช้งานนะเว้ยโดนจับเหรอ กูโดนจับอีกแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อะไรเหรอ
เขตตรงนี้มันขับได้แปดสิบอะแถวเนี้ยตรงเนี้ย
เอาแปดสิบเหรอ
ใช่ใช่ใช่
คุณตำรวจ
ไม่ถ้าขึ้นขึ้นมาบนนี้ยังเหยียบได้เจ็ดสิบอยู่เลยคุณตำรวจ
เฉลยไหม คุณตำรวจเฉลยไหมรถหนูอะขับได้ไม่เกินแปดสิบ ไปขับขึ้นไปขับได้ค่ะขับไม่เคยเกินแปด
อ๋อ
เออตำรวจ
สิบเพราะรถมันขับ
โอเค
ขับไปลองได้
ได้มากสุดได้แค่นี้
ไม่ไม่ไม่เป็นไรแล้วทำไมซื้อคันนี้อะครับไม่ซื้อคันอื่นที่มันเร็วๆล่ะ
มันมันสี่สิบโลไง
อ๋อคุ้มกว่าใช่ไหมครับ
มันแต่หนูหนูหนูเหนื่อยอะขับรถเหนื่อยอะเข้าใจปะ
รอนาน
มันไม่เคยเกินแปดสิบให้เลยอะเต็มที่มันแตะเท่าไหร่นะหกสิบเท่าไหร่วะหกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปดเองมั้ง
ไปแต่งเข้าไปแต่ง มาแต่งเครื่องเนี่ย
เป็นโหพันสองเลยนะฮัลโหลคุณ
เท่าไหร่ครับคันนี้คันนี้เท่าไหร่
สี่พันแปดค่ะอันนี้แต่งพันกว่าๆแต่งสี ไม่มีสาระแต่งแบบไม่มีสาระ
อ๋อ โอเคครับอ่ะโอเคครับไม่เป็นไรครับเชิญครับเชิญ
ครับผมครับ
คุณตำรวจเชื่อหนูนะหนูจะบอกอะไรให้ฟังเฉลยเลย
ครับ
ถ้าเห็นอีรถตู้แบบนี้อย่าไปจับความเร็วมันเลยแค่คนขับก็เหนื่อยแล้วอย่าให้ลงมาคุยเลยเหนื่อย
ครับครับ ครับโอเคโอเค
ขับได้แม่ไม่เกินแปดสิบเลย
บอกคุณตำรวจว่ากูเนี่ยจะนั่งหลับอยู่บนรถเนี่ยชิบหาย ดูออกตัวดิไอสัตว์ได้แรงมั้งเนี่ย โอ้โห บอกกูขับรถเร็วกูงงเลย
โอ้ยขับยังไม่ถึงเจ็ดสิบเลยขับรถเร็วโห ไอ้
เดี๋ยวลองหาก่อนว่ามีมอไซค์ได้ปะเนี่ยแป๊บนึง
รถคันนี้กูว่ามันไม่สะดุดตายนะเพราะอะไร
คันไหนคันเนี้ยเหรอ
อืม
แต่มันกว่าจะไปถึงอ่ะ
แรงไปปะ นี่รถ เอ็น พี ซี จอดอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยใช้ได้ปะ เนี่ยเห็นปะน่ะกระบะน่ะ ไปได้บ้างลองดูดิ สงสารน้องว่าทำร้ายน้องอะ โย่ได้กี่โลวะ
ไม่รู้อะ
โอ้ดูมอไซค์ดิมอไซค์มอไซค์
อุ้ยสัตว์แม่งมีปืนอุ้ย
อุ้ยปืน คอไลน์มึงเจ็บอ่ะ ยังยิงอยู่ยิงอยู่ อุ้ย
อุ้ยสัตว์เอ้ยเอ้ยมันขับตามอุ้ย
ใช่เหรอ
อุ้ยยังเดือดอ่ะ อุ้ยขับตามไม่เลิกเลยเว้ย
มึงลองเบรกดิลองเบรกดิลองเบรกให้ไม่ชนตูดดิ
แป๊บนึงไอ้สัตว์เอ้ย อุ้ย
ไอ้ยี่ขี่รถตามด้วยหูโคตรร้อยเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูจะตายแล้วเด็ก
อุ้ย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 กูตายนะคอลายอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยคอลายมึงเจ็บอ่ะ
โอ้โหเหี้ยเอ้ยกูมาเจออะไรวะเนี่ยกูไม่น่าชนแม่งเลย
เออ เฮ้ยมึงมันนักเลงจังไวะ
ไอ้สัตว์เอ้ ยเอ้ย
ไหนตีบอกให้เราไปเงียบๆใช่เหรอมึง
ตีโทรตามแล้วเนี่ย
มึงก็บอกตีหน่อยว่าพวกกูเพิ่งโดน เอ็น พี ซี ไล่ยิง ตีให้ไปเงียบๆกูก็อยากไปเงียบๆแหละแม่งไล่ยิงไม่หยุดเลยบอกกันดิ
อ่าแสงดีช่วยเฝ้าตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ
ได้จ้า
เฝ้ารถคันนี้ไว้เลยนะ
ถ้ามีเสียงหวอหวอมาก็ให้โทรหาเขาไลน์นะ
อ่าให้แล้ว อ่าอ่าเดี๋ยวอัวจะเขาไลน์จะไปเอามอเตอร์ไซค์ไปคนละคัน
ไล่ด้วย
ไปหา
แต่นี่ทำสำเร็จไหม กูทำไม่เสร็จสักอย่างวันเนี้ย กลับไปทำหอยเหมือนเดิมแม่งเลย อะ
แสงดี
จ๋าว่าไงจ๊ะ
หรือสามารถติดต่อสินสมองได้ไหม
นี่ไงคุยกับสีสมรอยู่จะเอาอะไร บอกมาเลย
ส่ง จี พี เอส ให้เขามาตรงเนี้ยให้เขามาเอาโคกไอ้กัญชาไปอ่ะมาเงียบๆนะ
ได้จ้า จ้า จ้า
อืม
สี
โหล
มาคนเดียวเงียบๆอ่ะ อาติจะใช้
มาคนเดียวเงียบๆเอ้ยแม่แม่กำลังจะมาด้วยกลัวไม่เงียบแล้วอ่ะแป๊บแป๊บเดี๋ยวโทรหาแม่ก่อน
ทำกัญชา เดี๋ยวส่ง จี พี เอส ให้
คุยโทรศัพท์อยู่
ใช่ เมื่อกี้คุยกับสีอยู่ไง
อยู่อยู่อยู่เฝ้ารถ
อ้าว ไม่ได้กูไปเหรอ แต่อย่าเอากูไปเลย เพราะกู process ไม่เป็นอ่ะ เอาจริงปะเอากูไม่ไปอ่ะดีแล้ว ให้กูเป็นคนเฝ้าอ่ะดีแล้ว เพราะว่าสุดท้ายคอไลน์ได้เงินมันก็จะกลายเป็นเงินกูอยู่ดี ฉะนั้นก็คือแบบว่าจะกูไปหรือกูไม่ไปก็แบบว่าก็ก็ได้เงินเหมือนกัน
โอ้โหเอ้ยเกือบโดน
กูเซโห จับอ้วนเลยนะทำอย่างเงี้ยเอ้ยโอ้ ดีเบรกทัน
แม่งเอ้ย
แล้วก็ไล่งอนอีกนะ
อยู่ที่ว่าตอนนี้เราต้องไปตัวเปล่าเพื่อ ดูเด็ดดูฟังเสียงหวอดิ ยังอยู่เลย อยู่สองคันคันละสองคนนะตะเกีย เขาคงรู้ว่าเป็นเราอ่ะอืมเพราะเราถอดเสื้อกันหมดเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ถอดเป็นเพื่อน
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อ แย่เลย
มาสิสมองอยู่ไหนมาหรือยังอ่ะ
กำลังวิ่งมาจ้า
โอ้โหวิ่งมาซะด้วยโอ้กลัวตำรวจเห็นนะด
ไม่ไม่นี่กำลังบอกสีสมอว่าระวังตำรวจด้วยบอกไปแล้ว
ิ เออ
จ้า
Pele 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 pele. Pele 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 pele.
แหมแล้วเขาก็หา
ไหนวะ
อยู่ข้างล่างชั้นใต้ดิน
แล้วมันเปิดได้เหรอเมื่อกี้ลงไปไม่เห็นมันเปิดเลย
บ้าเหรอ เดี๋ยวนี้ขึ้นไปรับ อยู่ตรงไหนสี
อยู่ตรงข้ามโมเทล ตรงข้ามโมเทลไหนวะ
อะ โอ้ ตำรวจ อุ๊ย โอ้โห ตำรวจอยู่ข้างบน ตี อาตี นี่รู้แล้วว่าตำรวจวิ่งวนยังไง รถอะ วิ่งวนเนี่ย เป็นวงกลมอะ เข้าใจใช่ปะ เห็น เห็น เห็นสี่แยกตรงนี้ปะ มันวิ่งเป็นวงกลมอะ สองคันอะ อ่ะ
รถตำรวจเหรอ
ใช่
เธอแม่งวิ่งวนไม่พัก
วิ่งวน วนเป็นวงกลมอะ
อืมแล้วหรือต้องหรือต้องเข้าใจอย่างนี้คือเขาจะให้เราไป
จะดีเป็นตุ๊ด
process ก่อน และเขาจะเห็นเราจากไกลๆซึ่งมันเห็นแน่นอนแหละ เพราะเรายืน process นานอยู่จริงไหมใช้เวลาอยู่
ใช่ช้าลงกว่าเดิมอีก
เขาเลยจะ ชาร์จเข้ามาเลยแล้วทีเนี้ยพอชาร์จปุ๊บเขาก็เข้าจังหวะในโหมดไล่ไล่ล่าแล้วถ้าเราถ้าเขาไล่ล่าเราเนี่ยเขาจะวอทุกคนเลยเขาจะมาช่วยเลยดักตรงนู้นดักตรงนี้วาง spike trap ตรงนู้นวาง spike trap ตรงนี้ กั้นไว้เลย
อือหือ
ประมาณนั้น ถ้าเราไม่ advance ใช้มอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาหรือว่าอะไรเรา โดนแน่ๆโอ้บอก
แมปอะไรวันนี้กูขอระบายหน่อยวิ่งเกือบยี่สิบนาทีโอ้โห
โอ้โห
<laughs>
เอ้ยจักรแลกูเปียกหมดแล้ว
โอ้โห พูดซะ
อื้อหือกลิ่นมะนาว
กลิ่นมา
หือ ไปขนกัญชาไปเอาให้เต็มรถอะครับแล้วก็หรือก็จะไป process หรือว่าไงก็ตามใจหรือแต่คือกัญชาอยู่ตรงนี้นะจำไว้
โอ โอเค
เวลาหรือโดนตำรวจจับหรือว่าอะไรก็ช่างห้ามมาตรงนี้โอเคไหมเพราะว่าของอยู่ตรงนี้เราจะได้ไม่โดนเราจะได้ไม่ต้องไปนอกเมืองกัน
ไม่มา โอเค
รถมันจะไม่หายเหรอ
เออ
หรือก็เฝ้าไงแต่ดี
จ้ะ
อืมเพราะว่าต้องทำให้เสร็จ
จ้าอยู่นี่แหละจ้าไม่ไปไหนหรอกจ้าอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวหรือจะไปลองทำดูเอาไหมล่ะ
อย่าเลยอย่าบอกให้ฉัน
ก็ ไม่ คือก็ไปทำให้เสร็จพร้อมกันเลยเนี่ย
ทำเลยกูขอเฝ้ารถละกัน
ก็
นี่ถ้าลือไปซ้อนน่ะแต่มันขึ้นวง
เอา ตี
หรือต้องขึ้นเป็นคนขับ เอ้ย
<laughs>
พร้อมยัง
ไป
แป๊บนึง
บอสพร้อมผมก็พร้อมอ่ะตามตู่กันติดติด
<laughs> ถ้าโดนนี่คนละทางนะโอเคปะแล้วเรา
เออเออโอเคอยู่แล้ว
เอาให้รอดแล้วค่อยมารวมตรงนี้นะ
ได
โอเค้ไหม ไม่อันตรายมากอันเนี้ย
โอเค
คือตำรวจแม่งชอบพิคือถ้าเราโดนจับยี่สิบใบอะแป๊บเดียว แต่ตำรวจมันชอบให้เรา process แล้วมันค่อยเข้ามาไงเข้าใจไหมเพื่อโทษมันจะเยอะขึ้นแล้วเราจะได้โดนปรับหนักขึ้นดูความฉลาดมัน
อืม <laughs>
<coughs> ลุย
Twenty minutes later.
เฮ้ย ใครลง
ไปอึมาเหรอตี ถึงโล่งอ่ะ
หมดเนี่ยมันได้ทั้งหมด สองพันแปดร้อยแปดสิบ
เงินสองพันเราต้องเสี่ยงขนาดนี้เลยใช่ไหม เอาไอ้งอกยังไม่ตายกันเนี่ยงอกตายยังงอก มีอะไรจะถามอ่ะกูข้องใจมากเลย
ว่า
มึงกับไอ้กิ่งเคยคั่วเหรอ
ไม่เคย
ใช่เหรอมึงผัวมันปะเนี่ย
เออ ไม่ใช่ไม่เคยคุยเลย
ฮะ เปล่า
ไม่ได้ตอแหลก็ไปถามดิไม่
มึงเคยเป๊มันหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นไม่ใช่เหรอที่มันมาเต้นยวดหน้า
หนึ่งหมื่นที่ไหนให้ไปพันเดียว
หนึ่งหมื่นที่ไหนให้ไปพันเดียว
เอาไหนมึงบอกไม่เคยคุยแล้วมึง
อะไรอย่าเพิ่งต่อยมันจะตาย
เอ้ยยายยายเอา เอาแสนดีหรือต่อยทำไม
มันมาขอเฉย
แสนดี
เราต้องเปลี่ยนจุดแล้วล่ะตี
ซื้อซื้อข้าวกินพันเดียว
ไม่ไม่ โอ้โหหรือทำเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs>
ไม่ตลกเลยแสนดี
ดูตีดูเพื่อนหรือดิโห
มันมันไม่ใช่เวลามาเคลียร์เรื่องปัญหานี้นี่เงิน
มีรถปะวะไปหารถไปซื้อข้าวเอ้ยซื้อน้ำมาให้หน่อยดิแม่งรถอีกแล้วเนี่ย
โอ้ย
ซื้อน้ำหน้าเรือดิไป
เอาเอารถไปไหนอะ
<laughs> นี่นี่ต้องเอารถย้ายที่ไปเลยปะอ่าหมอนหมอนขี่มอไซค์ตีมา
ไปไหนอ่ะ
ตามตามตามตีไปเดี๋ยวนี้จะขึ้นไปเฝ้าข้างบนแล้วให้ตีสมอนเป็นคนอยู่ไอ้รถแทนเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องอีกิ่งจะต้องมาเคลียร์กูคอไลน์สีสีเดี๋ยวสีไปอยู่ในในรถแทนนี่หน่อยดิเดี๋ยวนี้จะขึ้นไปดูตำรวจข้างบน
อ่ะ ได้ได้
อยู่ไม่ต้องสตาร์ทรถนะ ทำไมกูคิดว่าตำรวจอะรู้ว่าพวกกูอยู่นี่นะแต่รอให้พวกกูจะรอจับพวกกู process เสร็จอะ กูมีความคิดอย่างนี้จริงๆนะ คนในเซิร์ฟก็มีตั้งเยอะเนอะจะแปดสิบคนแล้ววนอยู่แต่กับกูอยู่นั่นแหละ อะไรวะเงินกูเท่าไหร่วะ เงินกูไม่ถึงเฮ้ยเงินกูหมดธนาคารแล้วเหรอ ไอ้คอไลน์แม่งเอาตังค์กูไปหมดเลยเนี่ย
นี่เธอกระเป๋า
หมอมีอะไรจะเฉลย
สวัสดีค่ะ คะ
หมอขอตังค์หน่อยดิเอาไม่เอาขอน้ำก่อนน้ำจะตายแล้วเนี่ยหมอเอามาเดี๋ยวเอามาใช้คืนเอาเอาเอามาแบบอย่างละห้าได้ไหมเดี๋ยวเอามาใช้คืน
ตา
เอามาคืนหมอฮานะด้วยนะ
ได้จ้า
ที่เห็นคอไลน์ตำรวจลาก
คอไลน์อยู่ไหนอะ
โดนลากไปสอนอแล้ว
เหรอ
พี่แสนดีเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โหรถมุ้งมิ้งจัดจัด
แล้วกูน่ารัก แต่ประเด็นคือหลัวกูติดคุกตอนนี้
คอไลน์นะ
เออตีด้วย
เรื่องอะไรอ่ะ
กัญชาตีด้วยกูด้วยเนี่ย ไปยังวะเนี่ยมันไปคุกยังวะ ไม่มีส่งแน่เลยจับโดนจับกี่นาทีกูยังไม่รู้เลย คุณตำรวจ
อ่ะ ฮัลโหล
หนูส่งข้อความไปอ่ะจะเยี่ยมคนค่ะ
ใช่ ได้ได้
ครับ
ใครครับ
เอ่อไม่แน่ใจว่าเขามาหรือยังคอไลน์กับ ใครนะสีสมรปะ
โอเค ฮะ
มีใครมาอีกไหมอ่ะ
ไม่รู้เห็นคนคนเดียวเนี่ย
อ่างั้นไปเยี่ยมคอไลน์ค่ะ นี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครมาบ้าง ได้ยินข่าวมาจากกลาด
ขอค้นตัวก่อนนะ
จ้า
โอเค
จ้า
ฮัลโหล
เอ้ยจีบกันในคุกปะเนี่ย
โล จีบบ้าจีบบออะไรกูยังบ่นอยู่เลยกูงงเนี่ยกูโดนได้ไงเนี่ย กูมาหามึงเนี่ยแล้วกูโดนได้ยังไงพับจอแป๊บเดียวเอง
นั่นสิคุณตำรวจทำไมเพื่อนหนูโดนล่ะ
หึ
กูพับจอแป๊บเดียวเอง
โดนเท่ากันเลยเหรอ
โดนอะไร
คือคือคุณตำรวจ
คือแสนดีบอกให้สมอนมาหา สมอนก็มาแล้วสมอนก็ไม่เจอแสนดีแต่เจออาคออาคอไลน์แล้วสมอนก็โอเคอ่ะเพื่อนบอกให้อ่ะมาหาอันนึกว่าแบบไม่อยู่เอาไปก็รอโอ้พับจอกลับมาอีกทีก็ตำรวจเต็มไปหมดเลยแล้วก็ไล่โดนอุ้มด้วยก็โทรหาเองนะเนี่ย งงงงกูงงเลย แล้วก็พอพอโดนจับปุ๊บโดนจำเสียงได้หมดแบ็คอะมันถามว่าสนิทไหมก็ต้องตอบไม่สนิทดิก็ผัวเพื่อนนะให้กูสนิทไงอะไม่ได้นอนด้วยกันซะหน่อยเออกูโคตรโมโหเลยคือแบบ มาไล่จี้กูถามว่าตกลงรู้จักไหมรู้จักไหมรู้จักไหมคือแบบแล้วคือแล้วคือมานั่งจี้แบบใช้คำพูดจี้เจอกูเนี่ยกูโคตรเกลียดเลยจริง
สี่สิบห้านาทีอ่ะเขาเจียวผิดเป็นหกสิบนาทีอ่ะ
เออ
ก็บอกต้องบอกนะ
อ่าแป๊บหนึ่งนะคุณศรีสมรโดนอะไรมา
คือสีสมอนอะมาหาแสนดี
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าคดีอะไรเขาแจ้งว่าอะไร
เออ
เขายังไม่ไม่ได้ยินเลยว่าแจ้งเรื่องอะไร ยังไม่บอกเลยว่าโดนเรื่องอะไรด้วยอืมแจ้งแต่คอไลน์แต่ยังไม่บอกหมอเลยว่าหมอโดนเรื่องอะไร
เอ้า
แจ้งอันนี้โดนรถ เอ็น บี ซี กับหลบหนีครับ
ใช่แต่ยังไม่แจ้งหมอเลยว่าหมอโดนเรื่องอะไร
อ๋อ
อย่าหลุดเรื่องสีนะแสนดีเออ
โดนด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับโดนด้วยกัน
เอาก็ก็นั่นแหละก็ตามนั้นอ่ะ
อืม เอากูไม่ผิดโดนรวบเฉยงงเลย
ไม่ไม่ผิดยังไงอ่ะ คือ
ไม่
ก็
นั่งมาด้วยกันใช่ไหม
ผมอุ้มเขามาไง
คือแค่ คือคือสีก็ไม่ได้ขโมยไงแล้วก็คือแค่แค่เดินมาหา
ไม่นั่งนั่งมาด้วยกันหรือเปล่า แป๊บนึงไม่ไม่
เอาแล้วคือนี่พับจอแล้วอ่ะเขาไลน์บอกว่าที่อุ้มนี่ไปด้วยเพราะว่านี่ไม่ตอบ
รู้แล้วรู้แล้วไม่พูดไม่ไม่ไม่บ่น
อ๋อ
งงไหม
ใช่ใช่ผม
กูแล้ว
เออแล้วนี่ก็โดนติดล้างแห่มา
กลัวเอ เอฟเคหลุด
อ่าแป๊บนึงเดี๋ยวฟังก่อนนะคืออะคอไลน์อุ้มสีสมรอยู่ขับรถ
ครับ
เอ็น พี ซี
ครับ
ตำรวจมาเจอ
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะก็ก็ก็ตามนั้นนะครับถูกละ
อืม คนดีหมดประเทศแล้วกูบอกเลย
แล้วสมมุติถ้าไม่หนีอ่ะก็โดนเหมือนกัน
เขาหนีเหรอ
หนีก็โดนใช่ไหม
คือกูไม่ได้หนีกูโดนอุ้มไอ้เหี้ยกูลงไม่ได้
ใครหนี อะไรวะเรื่องเกี่ยวอะไรกับหนีไม่เข้าใจหนี
ไม่สมมุติถ้าคือเราขโมยรถ
งง
เอ็น พี ซี มาใช่ไหม
ครับ
แล้วสมมุติถ้าเราไม่หนีเราโดนเท่าไหร่
ครึ่ง
ถ้าไม่หนีก็แล้วแต่คนพิจารณาถ้าเป็นอย่างผม
ใช่ไหม
อ๋อ
ผมก็สิบห้านาที
แล้วถ้าหนีอ่ะ
ถ้าแค่ขโมยรถถ้าหนีด้วยก็ครึ่งชั่วโมงครับเป็นสี่สิบห้า
อืม
รวมกันเป็นสี่ห้า
แล้วแล้วนี่เจลแล้วสี่สิบห้าป่ะคะ สองคนนี้
ไม่รู้ว่าทำเขาอะผมไม่รู้
เนี่ย
ก็เนี่ยเขายังไม่เจลเลยยังขึ้นชั่วโมงเนี่ยผ่านมาจริงๆอีกอีกประมาณไม่กี่นาทีต้องออกแล้วเนี่ย ยังงงอยู่
แล้วขึ้นว่าอะไร
เพิ่งเหลือสี่สิบห้านาทีเองเขาเจียวผิดนะครับ
สี่สิบห้านาทีค่ะ ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วอะ
เขาเจอมาเท่าไหร่
เขาเจลวันชั่วโมงหนึ่ง
เขาเจียวมาหกสิบอะครับ
เอาเหรอ
ใช่เจียวผิดอะ
อืม
อ่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าเป๊ะค่ะ
ตอนนี้คือสี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมเจลใหม่เป็นสามสิบนะ
โอเคจ้ะ
ครับครับ
อ่ะ
งงเลย งงงูสิบตัวอยู่บนหัวแล้วตอนนี้
ก่อนเจลพอจะมีน้ำไหมครับคุณตำรวจ
<laughs> จะตายกันทั้งคู่แล้วค่ะ
จะน็อกน้ำตายแล้วคุณตำรวจขอสักสองขวดได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
กูเนี่ยแหละ
อ้าว
สีมานี่มาเอาอีกขวดนึง กูก็ไปขอโรงพยาบาลมากูมีอยู่ศูนย์บาทเนี่ยทั้งตัวสติอะ
ตี กบดานอยู่มั้ง
ไม่คือแยกกันคนละทางใช่ไหม
ใช่
เออดีละ
โอเคคุณแสนดีหมดเวลาแล้วครับเชิญครับ
อ๋อ
เออ
โอ้ยอีกสองนาทีเองคุณตำรวจ
ห้า
อ่าโอเคงั้นผมไปแล้วนะ
บาย กูไปตามเขามาจากในโทรศัพท์เนี่ย เฮ้ยทำไมเขาเจลครึ่งชั่วโมงจริงเหรอ
เออ
ทำไมครึ่งชั่วโมงกูยังคุยมันแป๊บเดียวเองวะ
เนี่ยเหลืออีกหนึ่งนาทีออกแล้วนะ
อ๋อกูก็ลืมดูอ๋อ
สีสมอนออกไปแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
หายไปแล้วอะ
ออกยัง
เนี่ยใกล้ละ
รอข้างนอก
โอเค
คือแล้วมันไปไหนกันนะ
มึงลืมไหมเนี่ยกูไม่มีโทรศัพท์เนี่ยมึงลืมไหมเนี่ย
เออว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ย รับไม่ได้
ไม่มีโทรศัพท์
กูก็โทรใหญ่เลยกูว่าเป็นเหี้ยอะไรไม่รับโทรศัพท์กูวะ
ตรงนี้โทรศัพท์อยู่ที่ตำรวจ
อุ้มเอ้ยอุ้มสีสิฮัลโหล
อ้าวรถมันด้านสองคนหนึ่งเหรอ
เอาทิ้งกูแล้ว
คันไซส์ใหญ่
เออ